ภาพล่าสุด นัตตี้ไดอารี่และแม่ โดนรวบส่ง DSI ดำเนินคดี วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด พลตำรวจโท ธัชชัย ปิตะนีละบุตร ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมกับคณะร่วมกันแถลงข่าวจับกุม นางสาวสุชาตาหรือนัตตี้ยูทูบเบอร์ เจ้าของช่อง นัตตี้ไดอารี่ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า แปดแสน คน พร้อมด้วยนางศรัญญา ผู้ซึ่งเป็นมารดา หลังมีผู้เสียหายหลายราย ร้องเรียนปมโกงเงินผ่านการเทรดหุ้น มูลค่าความเสียหายมากกว่า สองพัน ล้านบาท ซึ่งถูกศาลอาญารัชดาภิเษกเมื่อปี สองห้าหกห้า ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน พรบคอมพิวเตอร์ และพรกการกู้ยืมเงิน นอกจากนี้ยังมีนางสาวณิชาภัทรซึ่งเป็นเลขาส่วนตัวของนัตตี้ที่ถูกออกหมายจับในคดีเดียวกัน พลตำรวจโทธัชชัยได้เผยว่าจากการตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีพบว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนได้หลบหนีออกจากประเทศไทยผ่านทางช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ภาคใต้เมื่อปี สองห้าหกห้า ก่อนไปซ่อนตัวที่เมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ต่อมาได้มีการลักลอบเข้าประเทศอินโดนีเซียผ่านทางเกาะบาตัม ซึ่งเป็นเกาะและเมืองแห่งหนึ่งในจังหวัดเกอร์ปุเลาวันริเยา ก่อนเดินทางต่อไปยังเมืองดูไม โดยมีบุคคลอื่นคอยให้การช่วยเหลือพาหลบหนีก่อนจะมาถูกจับกุมในเมืองดูไม จังหวัดริเยา บนเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน โดยจะส่งตัวผู้ต้องหาให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือว่า DSI ดำเนินคดี ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ